ให้ทุกท่านหมั่นสร้างบุญบารมีด้วยการให้ทานรักษาศีลและสวดมนต์ภาวนาไว้เถิดเมื่อบุญกุศลที่ท่านได้ทำไว้เต็มสมบูรณ์คราใดแม้ชั่วฟ้าจบดินก็ต้านไว้ไม่อยู่บุญคือความดีบุญคือความสุขบุญคือความสบายใจเมื่อท่านคิดถึงความดีและบุญกุศลที่ได้ทำไว้คราใดก็เกิดความปิติเบิกบานใจทุกทีบุญนั้นยิ่งทำยิ่งได้ทานยิ่งให้ก็ยิ่งมีให้ทุกท่านหมั่นสร้างบุญบารมีด้วยการให้ทานรักษาศีลและสวดมนต์ภาวนาไว้เถิดเมื่อบุญกุศลที่ท่านได้ทำไว้เต็มสมบูรณ์คราใดแม้ชั่วฟ้าจบดินก็ต้านไว้ไม่อยู่บุญคือความดีบุญคือความสุขบุญคือความสบายใจเมื่อท่านคิดถึงความดีและบุญกุศลที่ได้ทำไว้คราใดก็เกิดความปิติเบิกบานใจทุกทีบุญนั้นยิ่งทำยิ่งได้ทานยิ่งให้ก็ยิ่งมี
ว่าโลกเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงเราอยู่ในโลกที่ไม่เที่ยงเราก็เป็นคนไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนท่ามกลางมีการตายเป็นในที่สุดทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่จะคิดว่ามันเที่ยงหามาได้แล้วมันก็หมดไปคนรักสัตว์ที่รักของที่รักจะคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไปเราต้องจากจากกันสำหรับการคือหนึ่งของจากเราหรือเราจากของนั่นหมายถึงของหมดไปก่อนเราตายหรือเราตายก่อนของหมดรวมความหวังการเกิดในโลกก็ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์จะพบแต่ความไม่แน่นอนความสุขจะเกิดได้จากผลคือความแน่นอนเท่านั้นฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังนิพพานเป็นที่ไปคนหวังนิพพานก็คือหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการตัดโลภะความโลภทีละน้อยสองรู้จักการรักษาศีลศีลมีเมตตากรุณาคุ้มครองเป็นเหตุตัดความโทสะความโกรธทีละน้อยสามภาวเจริญภาวนาเพื่อตัดโมหะความหลง ว่าโลกเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงเราอยู่ในโลกที่ไม่เที่ยงเราก็เป็นคนไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนท่ามกลางมีการตายเป็นในที่สุดทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่จะคิดว่ามันเที่ยงหามาได้แล้วมันก็หมดไปคนรักสัตว์ที่รักของที่รักจะคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไปเราต้องจากจากกันสมรการคือหนึ่งของจากเราหรือเราจากของนั่นหมายถึงของหมดไปก่อนเราตายหรือเราตายก่อนของหมดรวมความหวังการเกิดในโลกก็ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์จะพบแต่ความไม่แน่นอนความสุขจะเกิดได้จากผลคือความแน่นอนเท่านั้นฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังนิพพานเป็นที่ไปคนหวังนิพพานก็คือหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการตัดโลภะความโลภทีละน้อยสองรู้จักการรักษาศีลศีลมีเมตตากรุณาคุ้มครองเป็นเหตุตัดความโทสะความโกรธทีละน้อยสามภาวเจริญภาวนาเพื่อตัดโมหะความหลง
ดูกรอานนท์ บุคคลผู้ใด ปรารถนาพระนิพพาน จะยังอสุภกรรมฐานในตนให้แจ้งชัดเถิด ครั้นไม่เห็น ก็พิจารณาปฏิกูลสัญญาลงในตนว่า แม้ตัวของเรานี้ถึงยังมีชีวิตอยู่ ก็หากเป็นของน่าเกลียดพึงเบื่อหน่ายยิ่งนัก ถ้าหากว่าไม่มีหนังหุ้มห่อไว้แล้ว ก็จะพึงเป็นของน่าเกลียดเหมือนอสุภะแท้ หากมีหนังหุ้มไว้จึงพอดูได้ อันที่แท้ตัวตนแห่งเรานี้ จะตั้งอยู่ได้ ก็ได้ลมอัสสาสะปัสสาสะเท่านั้น ถ้าขาดลมหายใจเข้าออกแล้ว ตัวตนนี้ ก็จักเน่าเปื่อยผุพังไป แต่นั้น ก็จักเป็นอาหารแห่งสัตว์ทั้งหลาย มีหนอนเป็นต้น จักมาเจาะ